สวัสดียามมื้อเช้าครับ นี่ครับ ผลงานไปใส่เบ็ดนะครับ ได้มาตัวหนึ่งครับ อันนี้ปลาดุก ก็ประมาณเกือบโลแล้วครับ ปลาดุกตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ผลงานเช้านี้ ใส่เหยื่อเขียดครับ ตัวใหญ่คือบ่ถืกวะ แต่ตัวใหญ่ส่ำเมื่อวานนะวะ
ยันมันหลุดนะ ยันตัวใหญ่นั่นแหละมันหลุด
เหยื่อมันยังบ่ เหยื่อ
ฮะ
เหยื่อเขียดยังบ่นั่นน่ะ
บ่มีหยังเลยจ้ะพี่
หมดเสือโต
เออ
กูไปว่ามันกินเหยื่อเขียดดีซั่น
หมดเลย มึงในกระบอนพุ่น เบ็ดอยู่เทิงนี่
โอ้
ม้วนเบ็ดอยู่เทิงตาม